สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไลฟ์ไปน้ำตาไหลไปเพื่อนบ้านป่วยจิตเผาบ้านตัวเองลามวอดสี่หลังเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเผยคลิปภาพที่หนุ่มวัยสามสิบสี่ปีชาวอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ถ่ายภาพเพลิงที่กำลังลุกไหม้บ้านของตนเองและแม่พร้อมบรรยายด้วยความเจ็บช้ำโดยเสียงในคลิประบุชัดว่าต้นเพลิงมาจากบ้านเพื่อนบ้านที่มีคนป่วยอาการทางจิตอยู่แล้วจุดไฟเผาบ้านของตนเองผู้สื่อข่าวตรวจสอบพบว่าบ้านหลังดังกล่าวเกิดขึ้นที่บ้านโคกสูงหมู่ที่สามตำบลศรีภูมิอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์มีบ้านที่ถูกไฟไหม้ทั้งหมดสี่หลังคาเรือนวอดทั้งสองหลังคาเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองหลังคาเรือนสอบถามนายยุทธพลบุญเจียมอายุสามสิบสี่ปีอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าสามหมู่สามบ้านโคกสูงคนถ่ายคลิปดังกล่าวเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาตอนนั้นตนอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนมีน้องชายของเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุวิ่งมาบอกว่าไฟไหม้จึงพาชาวบ้านเข้าไปตรวจสอบพบไฟกำลังลุกไหม้อยู่กลางบ้านไม้ชั้นสองของบ้านจึงช่วยกันดับพอกำลังหันกลับลงมาพบมีควันไฟอยู่ในห้องนอนอีกสองห้องจึงเปิดประตูเข้าไปเอาน้ำสาดปรากฏว่าไฟได้ลุกพรึบขึ้นมาอย่างรวดเร็วจึงรีบหนีเอาตัวรอดส่วนคนก่อเหตุจุดไฟเผาคือนางเสงี่ยมภวันรำอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นแม่ของเจ้าของบ้านซึ่งป่วยเป็นจิตเวชเดินลงจากบ้านไปรอยืนดูไฟไหม้อยู่หน้าบ้านจากนั้นตนเองและชาวบ้านพยายามจะป้องกันไม่ให้ไฟลามไปยังบ้านที่อยู่ใกล้กันแต่เอาไว้ไม่อยู่จึงโทรศัพท์เรียกรถดับเพลิงมาช่วยกันดับไฟแต่สุดท้ายรถดับเพลิงสามารถดับเพลิงได้ในระดับหนึ่งส่งผลให้มีบ้านถูกไฟไหม้วอดทั้งสองหลังคาคือบ้านของต้นเพลิงและบ้านของตนเองส่วนบ้านแม่และบ้านอีกหลังที่อยู่ติดกันไฟไหม้ครึ่งหลังยอมรับว่าพูดไม่ออกไม่รู้ใครจะมาเยียวยาได้นางสาวอรวรรณ ภวันรำอายุสี่สิบสองปีอยู่บ้านเลขที่สิบเจ็ดหมู่ที่สามลูกสาวผู้ก่อเหตุเล่าว่าแม่ป่วยหลายโรคทั้งโรคความดันเบาหวานและโรคซึมเศร้าต้องกินยาหลายขนาดแต่แม่ไม่อยากกินที่ผ่านมาจะเอาแม่ไปอยู่กรุงเทพเพราะไม่มีคนดูแลก่อนหน้านี้ตนเองได้มาติดต่อกับธกสแต่เรื่องยังไม่เสร็จจะต้องกลับมาอีกไม่กี่วันจึงฝากแม่ไว้กับน้องชายก่อนแล้วจะย้อนกลับแล้วจะย้อนกลับมาทำธุระที่ธกสและรับแม่กลับไปกรุงเทพอีกจากการสอบถามน้องชายช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงแค่น้องชายไปเข้าห้องน้ำไม่คิดว่าแม่จะก่อเหตุได้รวดเร็วขนาดนี้อย่างไรก็ตามสำหรับทางคดีร้อยตำรวจเอกชาคริตนิสัยรำรองสารวัตรสอบสวนสภ.ลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาใครเพราะอยู่ระหว่างการสอบสวนเนื่องจากผู้ก่อเหตุป่วยมีอาการทางจิตมีประวัติการรักษาขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ